สวัสดีค่ะ แอมจากอสังหาเมืองคอนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่โครงการปิ่นทองนคร ติดกับถนนอ้อมค่าย เราจะพามาชมบ้านหลังนี้ ตามมาชมกันเลยค่ะ
ค่ะบ้านหลังนี้พื้นที่ 60.3 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว เดิม 1 ที่จอดรถค่ะ ตามมาดูข้างในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ จะมีเป็นม่าน2ชั้นพร้อมเหล็กดัดทั้งหลังนะคะ บ้านหลังนี้ เจ้าของ แถมแอร์ 3 เครื่อง และก็เฟอร์นิเจอร์บางส่วนค่ะ ด้านในค่อนข้างกว้างเหมือนบ้านเดี่ยวมากเลยค่ะ ตรงตู้ใต้บันไดนี้ก็ใช้สำหรับเก็บของนะคะ เป็นตู้เก็บของค่ะ เรามาดู ห้องถัดไปค่ะ ตอนนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวกว้างมาก เราสามารถเอาโต๊ะทานข้าวมาวางไว้ในห้องครัวได้เลยค่ะ ด้านขวามือของห้องครัวก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เราไปต่อกันที่ชั้น2กันค่ะ คือจะบอกว่า บันไดบ้านหลังนี้ค่อนข้างกว้างและยังแข็งแรงอยู่มากค่ะ บันไดแน่นมากค่ะ ห้องโถงนะคะ ห้องโถงก็กว้าง ขึ้นมาไม่อึดอัดเลยค่ะ เรามาต่อกันห้องนอนแรกกันเลยค่ะ ห้องนอนแรก หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ไปต่อกันห้องถัดไปค่ะ ต่อกันห้องนอนห้องที่2นี่ค่ะหน้าตาห้องนอนห้องที่2น่าอยู่มากค่ะ พาไปตรงระเบียงนะคะ เดี๋ยวออกไปดูระเบียงด้านหน้ากันค่ะ ระเบียงห้องนอน1กับห้องนอน2เชื่อมต่อกันเลยค่ะ สามารถเปิดประตูออกมาได้ทั้ง2ห้องนะคะ ไปต่อกันค่ะ ไปดูห้องถัดไป ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมชั้น2สังเกตห้องน้ำชั้น2ก็จะมีที่กั้นกันน้ำกระเซ็นค่ะ เวลาอาบน้ำ ไปต่อกันห้องนอนห้องที่3ค่ะ ห้องนอนห้องที่3ห้องนอนห้องที่3จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวเลยค่ะ นี่ห้องน้ำก็หน้าตาแบบนี้ค่ะ ห้องน้ำ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างบ้านกันนะคะ ว่าข้างบ้านของบ้านหลังนี้จะเป็นแบบไหนนะคะ ข้างบ้านนะคะ ด้านนี้ก็สามารถจอดรถได้1คันนะคะ ไปต่อกันอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เจ้าของต่อเติมไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่มีรถหลายๆคันหรือเป็นนักสะสมรถบ้านหลังนี้เหมาะมากเลยค่ะ หรือทำธุรกิจส่วนตัว ต้องการพื้นที่เก็บสินค้า บ้านหลังนี้เป็นทั้งที่อยู่อาศัยแล้วก็สามารถเก็บสินค้าของเราได้ด้วย เหมาะมากค่ะ ทำเป็นโกดังเล็กๆของเราเองเลย บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในโครงการปิ่นทองนคร ติดกับถนนอ้อมค่าย ตำบลปากพูน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เดินทางจากสนามบินเพียง 10 นาที ลูกค้าท่านไหนสนใจบ้านหลังนี้สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ